สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Piyada Samart รหัสนักศึกษา 63203302026 วันนี้มาอธิบายเรื่องโรคถุงลมโป่งพองค่ะ ค่ะ โรคถุงลมโป่งพอง คือภาวะที่ถุงลมเสียความยืดหยุ่น และเปราะง่าย อาจมีการแตกทะลุทำให้ถุงลมสูญเสียหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนอากาศ ทำให้ลมที่จะเข้าปอดนั้นน้อยกว่าปกติ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็จะลดน้อยลงด้วย ซึ่งโดยปกติก๊าซออกซิเจนในถุงลมจะซึมผ่านผนังถุงลม และหลอดเลือดเข้าไปในกระแสเลือด ในขณะที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระแสเลือดก็จะซึมกลับออกมาในถุงลมค่ะ ค่ะ สาเหตุของโรคนะคะ การที่เราสูดสารที่เป็นพิษอาจจะอยู่ในรูปของฝุ่นควันที่มีอนุภาพเล็กๆ หรือแก๊สหรือสารเคมีเข้าไปยังปอด นอกจากนั้นสาเหตุที่เรารู้กันดีก็คือการสูบบุหรี่ค่ะ การสูบบุหรี่ยิ่งสูบนานสูบมากก็จะมีโอกาสที่จะเป็นมากขึ้น ซึ่งอาจเกิดจากการที่เราสูบเองหรือได้รับจากสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ อาการของโรค ส่วนใหญ่จะมี2แบบก็คือแบบที่1อาการเหนื่อย อาการเหนื่อยก็อาจจะเป็นได้ตั้งแต่เวลาออกแรงทำงานหนักถึงจะมีอาการเหนื่อย จนถ้าเป็นมากๆขณะพักก็จะมีอาการเหนื่อยได้ แบบที่2นะคะ ก็คือจะมีเรื่องของการไอ ไอเนี่ยจะเป็นลักษณะเรื้อรัง จะมีเสมหะหรือว่าไม่มีก็ได้ค่ะ ถ้ามีเสมหะก็จะมีปริมาณเพียงเล็กน้อย มักจะเป็นตอนช่วงเช้าค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การวินิจฉัยของโรค โดยการตรวจสมรรถภาพทางปอด เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสมรรถภาพนั้นก็จะมีหลายชนิดค่ะ 1. เครื่องสไปโรมิเตอร์ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นการตรวจวัดปริมาตรของอากาศที่หายใจเข้าและออกจากปอด ทำได้ค่อนข้างง่าย แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ที่มาตรวจ เนื่องจากต้องมีขั้นตอนการสูดลม และการออกแรงเป่าอย่างเต็มที่ทางปากส่วนวิธีที่2ก็คือการวิเคราะห์ก๊าซในเลือดแดง เนื่องจากระดับก๊าซในเลือดแดงนั้นจะช่วยบอกถึงความผิดปกติในการแลกเปลี่ยนก๊าซเกี่ยวกับการรับออกซิเจนและการกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การรักษาโรคค่ะ จะแบ่งเป็น2ส่วน คือการใช้ยากับการไม่ใช้ยา ส่วนที่1 การใช้ยารักษา ยาหลักคือยาขยายหลอดลม เพื่อบรรเทาอาการคนไข้ซึ่งเราจะใช้ในรูปของยาพ่นสูด เราจะไม่ใช้ในรูปของยารับประทาน เนื่องจากมีผลข้างเคียงมากกว่า ส่วนที่2 การรักษาโดยไม่ใช้ยา ได้แก่การงดบุหรี่ หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วก็การออกกำลังกายฟื้นฟูสมรรถภาพปอด ถ้าผู้ป่วยมีออกซิเจนต่ำในร่างกาย ก็ต้องให้ออกซิเจนระยะยาวค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การรักษาด้วยยาค่ะ 1 นะคะ ยาขยายหลอดลม จะมีกลไกการออกฤทธิ์ลดการหดเกร็งกล้ามเนื้อทางเดินหายใจ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยนั้นหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ 2 นะคะ ยาสเตียรอยด์จะเป็นยาที่ใช้ลดการอักเสบในปอด ซึ่งยาจะมีทั้งรูปแบบของยารับประทาน ยาให้ทางหลอดเลือด หรือยาพ่นค่ะ 3 นะคะ ยาฟอสโฟไดเอสเทอเรส 4 inhibitor จะเป็นยารับประทานที่ช่วยต้านการอักเสบที่สามารถลดโอกาสกำเริบของโรคถุงลมโป่งพองได้ค่ะ 4 นะคะ ยาปฏิชีวนะ ใช้เพื่อต่อต้านการติดเชื้ออันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาการถุงลมโป่งพองนั้นแย่ลงค่ะ ต่อมานะคะ การบำบัดค่ะ การฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนั้น หรือการออกกำลังกายที่ความหนักระดับปานกลาง เช่นการเดินจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจนั้น มีความแข็งแรงยิ่งขึ้น และยังช่วยบรรเทาอาการให้ลดลงค่ะ 2 นะคะ การดูแลเรื่องโภชนาการ ผู้ป่วยนะคะจะมีอาการหรือเป็นมานานนั้นจะมีน้ำหนักตัวลดลง ทำให้แรงหรือกำลังที่ใช้ในการหายใจนั้นลดลงจำเป็นต้องได้รับการดูแลเรื่องโภชนาการเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กลับเข้าสู่เกณฑ์ปกติค่ะ 3 นะคะ การบำบัดด้วยออกซิเจน เป็นวิธีบำบัดที่ช่วยให้ผู้ป่วยนั้นมีระดับออกซิเจนในเลือดต่ำขณะออกกำลังกาย ให้สามารถออกกำลังกายได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ การปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการเลิกสูบบุหรี่ค่ะ หรือหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ 2 นะคะ การออกกำลังกายค่ะ 3 นะคะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ปอดเกิดการระคายเคือง เช่น ฝุ่น ควันพิษ น้ำหอม หรือล้างเครื่องปรับอากาศให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงและป้องกันโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ ได้แก่ การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และปอดบวม หรือการสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เช่น ไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ค่ะ และต่อมานะคะ การป้องกันถุงลมโป่งพอง ถุงลมโป่งพองมีสาเหตุหลักมาจากการสูบบุหรี่ค่ะ ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดคือการเลิกสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่จะทำให้อาการของโรครุนแรงขึ้น อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงหรือสวมหน้ากากป้องกันตัวเองจากควันและสารพิษที่เป็นอันตราย การตรวจพบโรคได้อย่างทันท่วงทีนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะในรายที่ปอดและหัวใจได้รับความเสียหายอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ค่ะ ดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ